ประเทศไทยไม่ยอมทิ้งเวียดนามไว้ลำพัง น้ำท่วมครั้งนี้ได้เปิดเผยพลังแห่งความเป็นมนุษย์ ความเมตตาของคนไทยที่ส่งต่อไปยังเพื่อนบ้านกลายเป็นเรื่องราวที่สะเทือนใจและน่าประทับใจอย่างยิ่ง ทั้งโลกจับตามองสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างสองประเทศที่มีสายสัมพันธ์ยาวนานนี้ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาประเทศเวียดนามต้องเผชิญกับอุทกภัยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี น้ำท่วมได้ทำลายบ้านเรือนถนนและพื้นที่เพาะปลูกนับพันไร่ผู้คนจำนวนมากต้องอพยพออกจากพื้นที่ บางคนสูญเสียทรัพย์สินทั้งหมดที่มี บางครอบครัวต้องอยู่บนหลังคาบ้าน รอการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและหน่วยกู้ภัยที่ทำงานอย่างหนักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่ามกลางสถานการณ์ที่สิ้นหวังนั้น ข่าวดีได้มาถึงเมื่อประเทศไทยประกาศส่งความช่วยเหลือไปยังเวียดนามโดยทันที เครื่องบินลำเลียงของกองทัพไทยบรรทุกอาหาร ยาน้ำดื่มเสื้อผ้า และอุปกรณ์กู้ภัยจำนวนมากบินข้ามพรมแดนไปยังฮานอยและพื้นที่ประสบภัยหลัก ข่าวนี้กลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ทันที ภาพของธงไทยและธงเวียดนามโบกเคียงกันกลางสนามบินเต็มไปด้วยความหมายและความซาบซึ้ง ไม่เพียงแค่รัฐบาลเท่านั้นที่ยื่นมือช่วย คนไทยจำนวนมากจากทุกภาคส่วนก็รวมใจกันระดมทุน ส่งของบริจาคและร่วมอธิษฐานให้เพื่อนบ้านปลอดภัย ภาพของเด็กนักเรียนไทยเขียนข้อความให้กำลังใจว่าเวียดนามสู้ๆจากประเทศไทย ถูกแชร์นับล้านครั้งบนโซเชียลมีเดีย ผู้คนจากทั้งสองประเทศต่างรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นและมิตรภาพที่แท้จริง ในหลายพื้นที่ของเวียดนามหน่วยกู้ภัยไทยได้เข้าช่วยเหลืออย่างใกล้ชิด พวกเขาเดินลุยน้ำไปยังหมู่บ้านห่างไกล ช่วยอพยพผู้สูงอายุและเด็กเล็ก บางคนถึงกับร้องไห้เมื่อเห็นธงชาติไทยบนเสื้อของเจ้าหน้าที่ เสียงขอบคุณเป็นภาษาเวียดนามดังขึ้นไม่ขาดสาย ขอบคุณประเทศไทย กลายเป็นคำที่เต็มไปด้วยความหมายมากกว่าคำพูดใดๆ น้ำท่วมครั้งนี้อาจทำลายบ้านเรือน แต่ไม่อาจทำลายความสัมพันธ์ของหัวใจคนสองชาติได้เลย ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดความเมตตาและน้ำใจจากประเทศไทยได้กลายเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนในเวียดนาม พวกเขาไม่ได้ต่อสู้ตามลำพังอีกต่อไป เพราะมีเพื่อนบ้านที่คอยอยู่เคียงข้าง สื่อหลายสำนักรายงานว่าผู้คนในเวียดนามจำนวนมากได้รวมตัวกันจุดเทียนและร้องเพลงขอบคุณประเทศไทยในหลายจังหวัด บางแห่งถึงกับมีเด็กๆวาดรูปธงชาติไทยกับเวียดนามคู่กัน พร้อมเขียนว่าเราจะไม่ลืม ภาพเหล่านี้ถูกแชร์ทั่วโลกและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในหลายประเทศ รัฐบาลเวียดนามออกแถลงการณ์พิเศษขอบคุณประเทศไทยอย่างเป็นทางการ พร้อมย้ำว่าการช่วยเหลือในครั้งนี้เป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพที่แน่นแฟ้นในภูมิภาคอาเซียน นายกรัฐมนตรีเวียดนามกล่าวด้วยน้ำตาว่า คนไทยไม่ได้แค่ส่งของแต่ส่งหัวใจมาด้วย ประโยคนี้ทำให้คนทั้งสองประเทศถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ในประเทศไทยเองผู้คนรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนบ้าน หลายคนกล่าวว่า เมื่อเราเคยได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่น วันนี้ถึงเวลาที่เราจะยื่นมือให้บ้าง น้ำใจของคนไทยไม่เคยจางหายไปจากโลกใบนี้ น้ำท่วมครั้งนี้อาจเป็นภัยพิบัติที่รุนแรง แต่ก็ได้เปิดเผยอีกด้านหนึ่งของมนุษยชาติ ด้านที่เต็มไปด้วยความรักความห่วงใยและความสามัคคีที่ไม่มีพรมแดนความสัมพันธ์ไทยเวียดนามที่เคยมั่นคงอยู่แล้ว บัดนี้ได้แน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม เพราะผ่านบททดสอบแห่งน้ำตาและหัวใจ ในทุกความมืดมิดย่อมมีแสงแห่งความหวังและครั้งนี้แสงนั้นมาจากประเทศไทยประเทศที่ไม่เคยทอดทิ้งเพื่อนไม่ว่าจะยามสุขหรือยามทุกข์เรื่องราวของไทยและเวียดนามครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงเหตุการณ์หนึ่งในประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่เป็นบทพิสูจน์ของพลังแห่งความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง แม้น้ำจะลดลงในวันหนึ่งแต่ความทรงจำของมิตรภาพครั้งนี้จะยังคงอยู่ตลอดไป ประเทศไทยและเวียดนามจะยังคงเดินเคียงกันต่อไป ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตา และศรัทธาในพลังของมนุษย์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด